โอ้ นี่คือขนมครกไทยโบราณของเรานะครับ ซึ่งฝรั่งนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากนะครับ ทั้งซื้อกินแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์อาหารการกินและก็ขนมไทยนะครับ ขนมครกขนมไทยโบราณของเรานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ ก็มีหลักฐานระบุเอาไว้ว่าในสมัยนั้นนะครับ ถึงกับมีการปั้นเตาไว้ขายกันเป็นธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ และประเทศไทยสมัยนั้นมีข้าวเป็นอาหารหลัก ข้าวจึงถูกนำมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารทั้งคาวและหวานมากมายนะครับ ขนมครกก็เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ กำลังจะลงไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พร้อมอาหารค่ำแบบบุฟเฟ่นะครับ ล่องเรือดินเนอร์พร้อมอาหารค่ำชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันพิเศษมื้อพิเศษกับคนพิเศษนะครับ หรือจะพาเพื่อน ไปทานอาหารพร้อมชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาในเวลากลางคืน ได้เห็นความสวยงามของกรุงเทพยามค่ำคืนนะครับ ล่องเรือดินเนอร์พร้อมอาหารค่ำนะครับ ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวมากนะครับ ก็จะผ่านสถานที่สำคัญ เช่นวัดอรุณ ห้างไอคอนสยาม วัดพระแก้ว และก็สะพานพระรามแปด และก็เอเชียทีคนะครับ เราก็สามารถเลือกอย่างไรว่าจะใช้เรือลำไหนดี ราคาอาหารแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ ที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ก็เป็นความสุขของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยนะครับ ได้มานั่งทานอาหารนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับ อาหารไทยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งผัดไทยนะครับ และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนะครับ และอีกอย่างนะครับ ที่นักท่องเที่ยวอยากมาประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จะราคาไม่แพงนะครับ ราคาสมเหตุสมผล วันนี้ผมพานักท่องเที่ยวมาขึ้นเรือด่วนธงฟ้าเจ้าพระยานะครับ ในราคาเพียงคนละ สามสิบ บาทนะครับ เรือลำนี้มีสองชั้นนะครับ และมีดาดฟ้าให้นั่งชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าขึ้นตอนเย็นๆจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ คุ้มมากนะครับ ราคาค่าเรือแค่หลักสิบนะครับ แต่วิวนี่หลักล้านนะครับ ทุกคนดูเอาเองนะครับ ความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับ ซึ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ยิ่งสมัยนี้นะครับ เป็นโลกโซเชียลนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็จะถ่ายลงนะครับ ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมาอยากมาสัมผัสนะครับ ทุกคน นี่คือความสวยงามนะครับของเมืองไทยเรานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถึงแม้ว่าอากาศเมืองไทยเราจะร้อนสุดๆนะทุกคน แต่ก็เห็นนักท่องเที่ยวยิ้มแย้มมีความสุขนะครับ แค่นี้เราก็ดีใจนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆเขาที่อยู่ต่างประเทศนะครับ นี่คือผลดีแก่เมืองไทยเรานะครับ เพราะว่าเป็นสื่อที่ไวนะครับ สำหรับโลกสมัยนี้นะครับ โลกโซเชียลนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ราคาล่องเรือนี่หลักสิบนะครับ แต่วิวนี่หลักพันหลักล้านเลยนะครับทุกคนเรือลำนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับ นี่คือบรรยากาศชั้นล่างนะครับ คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ ลงจากเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับ นี่เลยครับ วันนี้เรามีดนตรีมาเล่นโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยนะครับให้เข้ากับบรรยากาศแบบไทยๆนะครับ ทานอาหารไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะอาหารไทยนะครับ ก็จะเข้ากับบรรยากาศเลยนะครับ นี่ขนมไทยที่เราคิดถึงนะครับ ขนมลูกชุบนะครับ กล่องละหกสิบบาทนะครับ แล้วก็มีข้าวต้มมัดนะครับ ขนมแบบไทยๆนะครับ มีกล่องละหกสิบ กล่องละห้าสิบนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองนะครับ มาตรงนี้นะครับ โอ้ ขวัญใจนักท่องเที่ยวนะครับ ขนมครก ขนมไทยโบราณนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ทั้งซื้อไปกินนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ขนมครกของเรานี่ดังแล้วนะครับ ฝรั่งให้ความสนใจมากนะครับ มาด้านนี้นะครับ เป็นผลไม้ไทยนะครับ เป็นทุเรียนนะครับ แล้วก็มะพร้าวนะครับ ทุเรียนนี่จะเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ นักท่องเที่ยว แถบเอเชียนะครับ จะชอบกินทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนของไทยเรานะครับ ส่วนทางยุโรปเขาจะไม่ชอบนะครับ เขาจะชอบกินมะพร้าวมากกว่านะครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่เขาชอบนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนเทศกาลของไทยนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือวันสงกรานต์ของไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเรานะครับ ทางห้างก็จะตกแต่งนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศ ทั้งอาหารการกินนะครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ นี่ต้มเล้งนะครับทุกคน แล้วก็มีหมูย่างนะครับ น่ากินมากครับ หมูย่างหมูกรอบนะครับ เล้งนะครับ นี่ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ ขายดีทุกร้านเลยนะครับ ลูกค้านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่อาหารไทยนะครับ เป็นต้มยำปลาหมึก ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำปลานะครับ นี่ อาหารการกินเยอะนะครับ ที่ห้างไอคอนสยามนะครับ มีทั้งผลไม้ไทยน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็อาหารไทยนะครับ ไม่ว่าเราจะกลับมากี่ครั้งนะครับ ห้างไอคอนสยามเขาก็จะตกแต่งบรรยากาศ ไม่เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศ ให้เข้ากับเทศกาลต่างๆนะครับ ทุกคน โอ้ สวยงามมากนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของห้างไอคอนสยามนะครับ เขาไม่หยุดนิ่งนะครับ เขาจะพัฒนาและก็ ทำแบบใหม่ๆไปเรื่อยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ผลไม้ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมมะม่วงนะครับ ผลไม้ตาม ฤดูกาลนะครับ ของไทยเราไม่เคยขาดนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ จะติดราคา แจ้งแล้วก็บอกนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ทางห้างนะครับ ก็ จัดประเพณีนะครับ งานสงกรานต์ของไทยนะครับ ให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะต่างชาติและก็คนไทยนะครับ มาสรงน้ำพระนะครับ ภายในห้างนะครับก็จะทำเป็นเหมือน ตลาดน้ำนะครับ ให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะนั่งทานอาหารนะครับ ก็จะได้สัมผัสเหมือนเรามาเที่ยวตลาดน้ำนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับของห้างไอคอนสยามนะครับ ต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ นักท่องเที่ยวก็มีทั้งยุโรป ทั้งเอเชียนะครับแห่มาไม่ได้ขาดสายนะครับ